กับงานวันนี้ค่ะการเปิดคอลเลคชันใหม่ของ Tom Ford
ครับ คือวันนี้เนี่ยบริษัท iLink Vision นะครับ รู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเปิดตัวคอลเลคชันแว่นตา Tom Ford คือจริงๆแล้วมันเป็นงานแถลงข่าว การร่วมพันธมิตรนะครับกับบริษัทผู้ผลิตแว่นตาชั้นนำระดับโลกคือ Marcolin จากประเทศอิตาลีซึ่ง Marcolin เนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตแว่นตายี่ห้อ Tom Ford แว่นตายี่ห้อ Zegna และ Max Mara นะครับ ทาง Marcolin เนี่ยได้ คัดเลือกบริษัท iLink Vision นะครับให้เป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายทั้งสามยี่ห้อนี้ในประเทศไทยนะครับแล้วก็คอลเลกชันที่เราเปิดตัวในวันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งเป็นคอลเลกชันที่ ผู้บริโภคเนี่ยสามารถเห็นได้เลยที่ร้านแว่นตาทั่วไปนะครับ ตั้งแต่รุ่นคอลเลกชัน Spring Summer สองพันยี่สิบสี่ นะครับ
อืม
ครับผม
ได้เจอกับ Tom Ford คอลเลคชันล่าสุดเป็นไง
ก็ ต้องขอบคุณคุณประพันธ์ก่อนครับผมที่วันนี้เชิญมาร่วมงาน แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เห็นคอลเลคชันใหม่ครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งในคอลเลคชันใหม่ เป็นคอลเลคชัน Fall Winter ของปีนี้เลย สองพันยี่สิบสี่ ครับผม
ครับ
แน่นอนว่าดีไซน์แล้วก็โครงสร้างทุกอย่างเนียบมากๆ ก็ชอบมากเลยครับ
ถูกใจเลยใช่ไหมคะ
ถูกใจเลยถูกใจใช่เลย
เฮ้ย
คือในตัวของ แว่นตา Tom Ford เนี่ย
ครับ
ข้อดีของเอกลักษณ์ของแว่นตาเขาอะนะครับไม่ว่าผ่านไปกี่ season กี่ฤดูกาลเนี่ย Tom Ford เนี่ยยังคงเอกลักษณ์ไว้อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนๆ Tom Ford จะรู้ดีว่า ดีไซน์ของ Tom Ford เนี่ยไม่ว่าซื้อมาสองปีสามปีสี่ปีเขาไม่มีคำว่าตกรุ่นเพราะว่าความเป็นเอกลักษณ์ของเขาทุกอันเนี่ยยังคงไว้อยู่เสมอข้ามรุ่นข้ามรุ่น ต่างจากแว่นตาแฟชั่นทั่วไป เวลาคุณเปลี่ยนจากคอลเลคชันหนึ่งไปคอลเลคชันเนี่ย มันจะทิ้งไปเลยเหลือแต่โลโก้นะครับแต่ Tom Ford เนี่ย เขายังคงเอกลักษณ์ไว้อยู่นะครับ อย่างมากคือเปลี่ยนแค่รูปทรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แว่นตา Tom Ford นะครับ เวลาคุณซื้อไปแล้วเนี่ย อาจจะได้มองได้ว่า เป็นอมตะดีไซน์
อืมครับ
timeless classic ใส่ได้เรื่อยๆนะครับกี่ปีก็ตามเนี่ยรูปทรงดีไซน์เขาก็ยังดูเป็น Tom Ford อยู่เหมือนเดิมนะครับนี่คือข้อดีของเขานะครับ
ใจ ที่
เนี่ยโชว์โชว์อย่างที่คุณประพันธ์พูดเลยนี่
สมบัติของ
รุ่นนี้เลยครับ มีความทั้งคลาสสิกและ iconic ด้วย
ใช่ครับรุ่นนี้
คือไม่ว่าจะใส่สมัยไหนก็ยัง
ใช่รุ่นนี้เป็น iconic ของตัวตัว
มีแฟชั่น
Tom Ford โดยเฉพาะเลยครับครับ
ใจที่กับ Tom Ford ใส่ แล้วอยากไปเจอ น้องๆ Tom Ford คอลเลคชันใหม่ต้องยังไงบ้าง
ครับ ตอนนี้เนี่ย Tom Ford นะครับคอลเลกชันล่าสุดเนี่ยนะครับ เราไม่ใช่แค่มาแถลงข่าวแล้วก็บอกว่ารอสักสองสามเดือน Tom Ford ทุกรุ่นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดเนี่ยนะครับของปี สองพันยี่สิบสี่ ตั้งแต่ Summer Collection ต้นไปเนี่ยสามารถหาซื้อได้แล้วนะครับที่ร้านแว่นตาชั้นนำทั่วประเทศนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยครับนะครับ
มี เอาแฟนๆหน่อย
ครับผมก็เหมือนกับคุณประพันธ์ครับผมถ้าถ้าใครอยากได้แว่นที่มีความ timeless สามารถใส่ไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไปก็ยังแฟชั่นอยู่ ก็เชิญมา Tom Ford นะครับผมแล้วก็นี่เป็นตัวอย่างคอลเลกชันใหม่สวยงามมาก แล้วก็คุณภาพไม่ต้องห่วงเลยครับผมจากมาโคลีก็คือเป็น Italian craftsmanship ก็คืองานเนียบมากๆแน่นอน
โอเค เรียบร้อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ